พนักงานเก็บอยู่ตรงนี้อ้าวหญิง
โอ้ต้นบ้านไฟนะครับลงเฟซไปแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอด
จัด นี่เด้หน่วยใหญ่นี่นั่นเด้หน่วยใหญ่ ว่า เอาหน่วยใหญ่ตั้งแต่นั่นเด้
ต้นนี้ตำโบแซ่บ ต้นนี้ กินสุกมันหยาบไปตำนั่นต้นมึงเก็บแพ้วนั่นนั่นทางออกของ
ตั้งใด
ตำกอก
เกี่ยวเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้เกี่ยวเขานะหน้า แม่สาวหน่อยเด้อค่ะ มาแบ่งเขากันเพราะว่า
ตำสมแซ่บ
ให้เขาเฮ็ดก็แบ่งเป็น2-1ค่ะ ตอนนี้ก็ให้สองสาว เอ้า โอ้มีคนตกปลาพุ่นแพ้วเอาปลาไปกินสักอีก เผาในเบิ้งเฮา ระวังยางย่อยใส่ตา
นี่สวย สวย ของลูกกับพ่อเนาะ
แค่นั้น ให้กล้วยดิกล้วยแล้วให้บ่ขอกล้วยแล้วที่เราเอาไปไว้ตาม
ขอกล้วยเราไปตำ
ให้ขอกล้วยแล้วตาม
ตำใส่บักย่อมแตกเลย
โอ้ยปลาก็มีเด้อพี่น้องป่องปลายอุ้ย ได้บ่ปลาให้โซ่แน่วะ ให้เบิ่งเบิ่งแน่ เอาทายอันนั้นโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ลงแพตกอ่ะ
นะพี่น้องตามไปเบิ่งก็จะไปเอากล้วยไปไว้ตำอีกพูดทางพูดก็กิน ข้าวปุ้นอยู่แซ่บบ่น้ำยา โอ้ บ่เผา <laughs> เดี๋ยวบ่เผาสิ ไหน บ่ได้นะ นะ
รินอีกแล้ว ฝนรินอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับผม บ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับผม อันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวแม่ยายนะครับผม เป็นนาของแม่ของสาวน้อยเองนะครับ ก็ให้เขาเช่าทำนะครับ แบ่งกัน 2-1 นะครับผม ไป เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ก่อข้าวช่วยกันครับผม
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ แล้วบ่ล่ะ นี่ก็ถุงใหม่อยู่
เอาถุงมานี่ทีละ เอา เขาสิบอกไปใส่ก่อนนี่ บอกจะพาเพิ่นผู้ใดบริหารงาน
เขาบริหารนะครับ คอยดี
กองร่วมกันนั่นเลย แล้วก็นับทีเดียว
เขาแยกกันนั่นแหละ ทั้งเบียดบอกว่ากันไป
ช่วยกันตั้ง สามคู่บ่ ครับ โอ้ย ฝนสิตกเลย
ตั้งเฮียงกัน คนเขาแจกกันก็แล้ว
คือบ่ ไอ้ผาแยงในรถ คือเบิ่งบ่ ไอ้เอามาให้กันให้เขา
ตั้งไว้นี่ก่อน จะค่อยแบ่ง
เอาไว้ข้างนอก
เต็มกระสอบแล้วจะค่อยแบ่งก็ได้
ไว้ข้างนอกทีเดียว แล้วค่อยแจกทีเดียวจบ
มันแล้วก่อนก็ได้
ตักก็นี่แหละ นี่แหละ ตัก
มันง่าย
แบกขึ้น แบกขึ้นเลย
บอกละกองไว้ ให้มันแล้วไปเร็วๆ
เพื่อเอาสอบ
แล้วก็จบละ
เดี๋ยวพาแยงกูบ่ได้เอามา
เอาถุงมา เอาถุงมา
นี่เราแค่กระสอบ เปียกของหน้า
ใส่หลายหลายมันหนัก ใส่กระสอบละสามครับ
โอ้ยยังหนักเลยนี่เขาดี
เต็มอยู่เลย
เขาดีผู้บาท
มาตรฐานเดียวกัน
จ้า
โอ้ยมันขึ้นกันตัวกัน
30
เนี่ย
เทบ่ถือ เทกิน
จับสองคนเนาะ คือมันก็มีอยู่แค่อันสองอัน
นี่มันก็ได้
ตั้งแต่รุ่นพวกเดียวสองงาน พอเกี่ยวของแต่รุ่นพวกเดียวสองงาน งานคนยังบ่ได้แต่งานใหญ่ นั่นแหละแล้วเต็มถึงมาเนาะ เขาเรื่องมันจะงานแล้วงานที่ตัว
แม่กำกับตัวนั้นแม่ กำกับกล้องให้หน่อย
กล้องเหรอหนูบังกล้องเขาหนูเขาถ่ายไว้อยู่
บอก ให้เจ้าถือทาย
โอ้ยฉันถือทาย
มวน
เพื่อกระทายไว้อยู่แล้วแมันตินี่ กำลังแบ่งเขาเด้อพี่น้อง อันนี้อุ่งสองอ่ะ พี่สองน้องหนึ่ง คนเฮ็ดหน้าได้สองเจ้าของได้หนึ่ง ทีมงาน
โอ้ยแค่มันมึงจับ
ให้มันเต็มก่อนให้มันเต็มก่อนให้มันใส่มาตรฐานก่อนใจเย็นๆผู้กำกับก็กำกับอย่างเดียวเลย ช่วยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็แล้ว
งงคือกันวะ ปั๊บ เจ้าสียิบไว้ไหนเจ้า ไอ้เจ้าบ่ตาก หนักชิบหายว่ะครับผม
เขาสดเนี่ย มันหนักเลยอยู่น้ำเฮานี่แหละ
น้ำเฮาอ่ะยังไปหาเขาเห็นมันหนัก
ลาไปอยู่บ้านของวัวมันเบา ว่าติดแดงเขาว่าเขียวมันเขียวแน่นอน
ติดเขียวกับบ่เป็นหยังมันน้ำหนักมันได้เนาะโอ้บักละ
โบเวลาไปขายอะนะ
นั่นแหละขายรถ ช่วยกันช่วยกันเนี่ย
ช่วยกันต่อเรียกเข้าเมื่อย
เออ
ช่วยกันมันเศร้าแล้ว
กูกับจีจิม อ๋อ ตั้งแต่ ไอ้ลุงสีเข้ามานี่เขามาจับเลยเขาบอกถามเลย
บอกว่าใหญ่เขาที่ตั้งเจ้าเจ้าที่ไปใส่เขาจะเอาถุงมาใส่เขา
แดดออกแล้ว
แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยมีแห้งแล้วค่ะ นู่นค่ะรถเกี่ยว ไปลงงานลงหน้าใหญ่อีกหน้าหนึ่งเลยพี่น้อง
เขาไม่คิดเรื่อง
อันนี้ก็คือตาคนที่ทำนาเด้อ เบิ่งบักฮุงแล้วทีละเราปลูกไว้ สวนสวย นี่ถ้าเราเห็ด เราปลูกของเกิดดีดีเลยพี่น้อง มันนั่น
ลงไทยลงหน้า
ที่ของแม่ดอกบอยว่างเปล่าอยู่มันบ่ปลูก พี่กายมาเคลียร์เล่นด้วย
บ่ให้เล่าก่อนเนาะปีที่แล้วนั่น
อุ้ยหมดขวดหนึงอะไรนั่นก่อนสิมานั่น
มันก็ค่อยต้ม เดี๋ยวดิ เดี๋ยวขึ้นมา ยาย ก็จะเอาทุกคุยหน่อย เขาก็จะ ขออีก หนึ่งครั้งสีอะไรเบิด
มาเด้อพี่น้องมา เมื่อยน้ำกันเด้อนี่
ซอยเบาบาดก่อเขาเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยเบาบาดสาวหน่อยสาวเพี้ยวก่อเขาเนี่ยพี่น้อง
ถุงยายกำว่าใหม่ๆอีก
แมนถุงเรายังบ่ทันได้จ่ายเงินอยู่
เส้นมาเลยบ่
เราเซ็นเราโดดลงรถปุ๊บเราไปเอามาปุ๊บเราไปสวยมากเราขึ้นรถเลย แล้วถ้าได้จ่ายก็อยู่ให้ตำรวจเติง
ไม่ละ7 บาทบ่
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ฮะ80 บาท 12 อัน มาครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอุ้มที่ 3 แล้วนะครับ ผมที่จะขึ้นมาเทนะครับ ขึ้นมาเทก็บ่าวบาสก็จะได้ตัก ข้าวใส่ถุงปุ๋ยนะครับ เพื่อแบ่งกันนะครับผม 2 ต่อ 1นะครับผม แบ่งเขาให้คนเซาเฮ็ดหน้าครับผมแบ่งกัน2-1ครับเจ้าของหน้าได้1ส่วน เจ้าของคนทำก็คนทำนาก็จะได้2ส่วนนะครับ
อุ้มที่3แล้วพี่น้อง เพื่อจะได้แต่ละอุ้ม ใช้เวลาหน่อยค่ะลุ้นกับฝนอีกพร้อมฝนก็ไปปล่อยลินลินมาแล้ว อ่ะพี่น้องอุ้มที่3แล้วค่ะ เหลืออีก3งาน
เต็ม มันเต็มกู นี่ใส่เต็ม
เดี๋ยวตามที่บอล
มันเต็มเอาใส่อีกให้มันเต็มนั่นยกขึ้นบ่เต็มนั่นเต็มบ่วันบ่เต็ม นั่นเห็นบ่ว่าเขาใส่นั่นใส่มันจังซั่น ตัวนี้มันเขาโน่นนั่นมีหญ้า
ได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนได้ทุกคนจะเปรียบกัน
เอาไม่กวดไปกวดออกเอา เฮ้ยไข่ต้นโมเมนต์ดอกสนู
คนกวดเขาสิเฮ็ดเองดอก
เอาเครื่องเป่าก่อนวะ
ดอกสนูเป็นตาย่านอยู่ ผ่านเก็บยากแล้ว
หน้ามึงมีดอกสนู
เขาถอน3 มื้องานเดียวนะ
เดี๋ยวมึง คือบ่สร้างเองคนข้าวเดียว
โอ้ยเอาไปกินกับของกันอย่าง
อย่างไม่สารพิษ
บ่อยากเล่นสารเคมีหลายนะตา เพราะว่ากินเองเนาะก็รักษาสุขภาพแน่จักหน่อยสินะ
มือกวดเห็นเต็มขึ้น เต็ม ใส่อีกมันบ่ทันเต็มเลยนั่น เออนั่นจังซั่น นี่เบิ่งจังซี่ให้มันคือกัน
อ่ะ
ใส่ไป เอาถ้วยเป็นหยังตากเอามือกอบมันนั่น
มาอีกแล้ว
อย่าไปกวน
ดีเนาะสอบเนาะ
โอ้มันคำนวณบ่ได้อี
อย่างนี้อย่าไปกวน
โอ้ยกระติกอะไร มันล้นเลย
เออนี่จังซี่
เอา
ก็เห็นเขาเฮ็ดนี่มันคือเขาในเป็นหยังเฮ็ด
มันพูน ให้มันพูนไว้เลยพี่
เออให้มันเต็มไว้ บ่เคยเห็นเนี่ยมันโจโก้อยู่
เวลาเขายกมันกับอันนี้คือเรา
เฮ็ดมืออย่าไปเกลีย
ไปกับปุ่นมาเพื่อเนี่ยเด้อ
เออ อย่าหายเนาะ บาทตัวยังบาทแล้ว เอาที่ใส่หงนั่นนี่เจ้ายกเหนือที่ใส่ตัวนั้นมันจะเกี่ยวกัน
โอ้แดดออกแล้วตากเลย
กระสอบของใหญ่ เออ
นี่เด้อพี่น้อง
ที่ก็ได้มัน
ตากเขาทั้งเทียงเว้ยพี่น้องเอ้ย
นี่คือที่ตากข้าวของตาเด้อค่ะ บางคนถ้ามีพื้นที่จั่งซี้เราก็สิตากได้เด้อตาก
ได้สาม
อีกถุงหนึง
แต่ถ้าสมมุติมันบ่มีพื้นที่เราก็ตากบ่ได้ อันนี้ก็โชคดีค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ก็ได้กันฝนกันหยังเนาะ ปีนี้รู้สึกว่าฝนเคิกแรงพี่น้อง ฝนก็มาช้านำค่ะ ถ้าได้พื้นที่จั่งซี้ตากก็สิได้ลมแหน่ ถ้าสมมุติบ่มีแดดเราก็สิได้เอาออกไปได้จั่งซี้นะ
ถ้าได้ 20แล้วก็ได้10
เอาไปอีกห้าบ่
เออได้
ต้นกลาง10ต้นเทิง10เป็น20
เออมาอีกอ่ะ
เอาให้มันครบ10ไปมันสิตั้งพื้นก็สิได้อันนี้
10ไปเลย
ยายมาพี่ยายมาพี่ลูกยายมา 3 5 หก หกหลักเจ็ดตัวน่ะ หก ตากได้บ่ ตากได้บ่
เอาสามปุ๋ยเอง
แบบรถหนึ่งในดำนะ
รถนึงแล้วหนึ่ง
รถหนึ่ง
ค่ารถเกี่ยว ค่ารถ
รถเป็นหยังล่ะบ่บัด
รถสปริง ปล่อยเขามันนั่น มันสึกล้อ
ว่านไปเกี่ยวคันหนึ่งรถเกี่ยวคันหนึ่งไปลืมเปิดทางคนออกลืมปิดมองเกาะเขาที่มันปัน บ่ได้ปิดขาตัวน้อยๆนะขา จับ
ไหนดู
โอ้ยมันคู่เอา
อันนี้แล้วเดี๋ยวนี้มัน ไปซื้อต้นใหม่หลายแล้วมันลงมา
โอ้ยอย่าเสียเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยเร็วล่ะ
เอาลูกได้ขึ้นมา ลูกไม้เจ้าอะไรลูกไม้ข่อย
กำลังสิเร็วล่ะพี่น้องเอ้ย รถมาเสียจ่อย
เฮ้ยเด็กพ่อติดคุยทำ
14 บวก 5
ตัดสีธรรมดา
ตัวนี้ค่ะได้นี่ค่ะ
ต้องปีห้า
3มันนี่เขา7เป็น8มันเอาขึ้นไปอีก8มัน
แต่ว่าพระท่านได้ร่วมตัวพุ่นได้24ตัวนี้
มึง24หรอ
24ตัวพระท่านได้ร่วมตัวพุ่นหา
1 2
เป็น29
ทั้งหมด29
นับมันกันนะแต่ว่าตัวนี้
9
โตเก้าหาต้นนี้ก็มาหาเป็น10
3 4 15 30
หาถุง
เอาซอยนับเบิ้ง
24กับ9ก็20
29 29
29 ปุ๋ย
9 29ปุ๋ย
ตัวนี้24บวก5 29ปุ๋ย
29ปุ๋ย
ตัวเหลือหายคนเฮ็ด
29
หาร3
29
อ่า
สิกินเบียร์
6
สิซื้อให้
6
เงินได้หา
7 9 2 4 6 8 9พอตัวนี้มันเป็นผงไหม
คนใด
19ปุ๋ย
เก้า
ทั้งหมดเราต้องได้19
ทั้งหมด19ปุ๋ยแล้วตอนนั้นเป็นของเขา
กูได้ไปเก้ากูได้
11 12
8
กว่า
นะ ปีนี้ก็คือ ไอ้กำได้แค่19สอบ ได้น้อยกว่าปีที่แล้วเพราะว่า ข้าวปีนี้มัน ยอมรับพี่น้องฟ้าฝนมันไม่เป็นใจ ก็ตามสเต็ป
มันเฝ้าต้องคุณเขาเฝ้าแห้ง
ว่าจะพูดเขาไม่ติดเต็มแล้ว
เจ้าของหน้าดาของเจ้าตะแกรถ
1 2
มันเฝ้าแห้ง
แม่งแล้ว
อันนี้ไก่กันย่อกันไม่ใช่
เขาหาย
ฉันไปเกี่ยวให้มันสองขั้นสองมืออื่นมาเกี่ยวเฮ้าของพอดี
เสียงสิจะหายออก
บ่ได้ตาเพราะว่ารถเขาถ่ายอยู่
ตี
เจ้าอื่นเขาก็ถ่าคือกัน
มืออื่นน่ะ
แมน
ตี
หนูไปเว้ากับลุงดำรัดคิวมาให้เจ้าทั้งพี่ใดแมน
ตี
คิวกันก็บอกเขา
เพราะว่า
ตี
เขามางำได้เขารักคิวมาหัก
บอกเป็นหยัง กะเฮาให้เพิ่นจัดการเนาะให้งานจัดการ
ยกคอยบัง
ใส่คนเฒ่าอารามกับเฒ่าได้น่ะ กินเงินเดือนน่ะ
กินเงินเดือน มาหลายสิ
โอ้ดีแพ้วแข็งแรงเว้ย เนี่ยมันเป็นสาวหรือเว้ยก่อนสิแข็งแรง มาแพ้ว เป็นสาวแข็งแรง
เออทำไปเมื่อ เพิ่งกันไป
มันแล้วก็เทิดเลย
ปีที่แล้วหลายกว่านี้มันก็ยังหมด
เออปีที่แล้วมึงได้30เลยเนาะ
เฮ้ยบ่ถึงตา
เต้ได้20 กว่า
ได้ 23 23 24
เอ้ยดี เอามันลดปีนี้ตายอมรับว่ามันลดอยู่ ลดกับบ่ลดซ้ำของหมู่เขาดอก
โอ้มันบอกว่าแห้งบอกกระตัง
เออ
ยืนมาไปสักนี่มันบุกหัวอะไร มันได้มา
โอ้ยก็ว่ายกับทุกคนเอาเลยเนาะ
หามาลามไปยัง
คนหัวบาท
อารามฉีดยาคุ้มจนหอดพุ่น
กระตัง เอาอันนี้มามัด
เออแต่มันเต็มก็เอามัด
มันเสีย
ตั้งได้
ได้บางเอ้ย
เดี๋ยวไปที่ มาครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวที่เฮาขนมาแต่หน้าครับผมก็ได้20ปุ๋ยอยู่ครับผม
พี่สองน้องหนึ่งให้เขาทำ
พี่สองน้องหนึ่งนะครับเพราะว่าคนทำเขาก็ได้ เท่าไหร่นะ
พี่สองน้องหนึ่งถ้าสมมุติว่าคนทำ ก็ต้องได้เยอะกว่า
ได้ประมาณ 80ปุ๋ยเหรอ
ไม่รู้ พ่อเราได้20เขาก็ต้องได้40 เราได้ยี่เขาได้สี่
อ๋อ คนทำเขาได้40กระสอบนะครับแต่เราได้20กระสอบนะครับ2 1ก็แบ่งกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับผม
อันนี้หน้าของพี่สาวของสาวหน่อยเด้อพี่น้อง
ครับผมจะได้กะ บาบากับสิปิดคลิปไปเลยครับเมืองคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ Channel นะครับ สำหรับวันนี้บาบาและสาวน้อยนะครับผมลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ